คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Telegram เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของแอป Telegram กันนะคะคำสั่งแรกเลยที่เราควรจะรู้ก็คือ การเชิญเพื่อนนะคะ ก็คือให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ให้มาที่คำสั่ง Contact ค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าจะเชิญเพื่อนของเราก็ได้นะคะ ก็คลิกเข้ามาที่ Invite Friend ค่ะ เราก็มาเลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะเชิญเพื่อนคนไหนอะค่ะ ก็คือถ้าเรามาเลือกแล้วระบบก็จะให้เราส่ง SMS ไปที่เพื่อนคนนั้น ซึ่งจะเป็นลิงก์ในการเชิญนะคะ ถ้าเพื่อนตอบรับการเชิญก็จะกดลิงก์ตัวนั้นมาที่การเชิญของเราค่ะ แต่ย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปค่ะ ต่อมาเป็นคำสั่งแบบที่2นะคะ ที่เราควรจะรู้จักก็คือ มาที่ขีด3ขีดเหมือนเดิม การสร้างกลุ่มตรงนี้ค่ะ ให้เรามาเลือกในส่วนตรง New Group อะค่ะ ในส่วนนี้เราจะต้องมีเพื่อนก่อนนะคะ ใน Telegram เราถึงจะสร้างกลุ่มได้ การสร้างกลุ่มหรือว่าการสร้างกลุ่มก็จะเหมือนกับการสร้างไลน์กลุ่มอะค่ะ ก็จะเป็นการตั้งชื่อแล้วก็เชิญเพื่อนของเราต่างๆ ที่เราต้องการที่จะให้เข้าร่วมกลุ่มของเราในแอป Telegram ค่ะ ต่อมาเป็นคำสั่งที่3นะคะ ให้ย้อนออกไปก่อน ส่วนคำสั่งที่3ก็คือจะเป็นการค้นหา Channel ต่างๆ หรือว่ากลุ่มต่างๆอะค่ะ ก็มาที่ช่องค้นหาตรงนี้ เราสามารถคีย์คำที่เราต้องการที่จะค้นหาได้เลยนะคะเช่น ก็จะมีกลุ่มหุ้นต่างๆอะค่ะที่ก็จะเป็น Channel หรือว่ากลุ่มต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวข้องกับคำที่เราค้นหา แล้วก็จะมีจำนวนคน Subscribe นะคะ แบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะไปจอยหรือว่า Subscribe ก็แค่เรามาคลิกที่ชื่อนั้นนะคะ แล้วก็มาเลือกที่จอยค่ะ ซึ่ง Channel ของ Telegram ค่ะ เขาก็จะคล้ายๆกับ Open Chat ของ Line อะค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้งานหรือว่าใช้คำสั่งเบื้องต้นของบัญชี Telegram ของเราได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ